สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ คุณก็จะได้รู้คำตอบแหละว่าสิ่งที่คุณกำลัง ทบทวน ชั่งใจ นะ กำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีในความสัมพันธ์ กับใครบางคน ทั้งในด้าน คนรักคู่ครองหรืออาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน นั่นก็คือตัวแทนของไพ่เจ็ดเหรียญที่คุณกำลัง ยืนอยู่ตรงเนี้ย เฝ้ามอง ไอ้เหรียญที่คุณน่ะลงทุนลงแรงไป คุณกำลังประเมิน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่หรือว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่า จะเอายังไงดีคุณควรที่จะทุ่มเทจิตใจทำสิ่งนี้ต่อไปหรือไม่นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณกำลังเป็นกังวล แล้ว พลังงานของไพ่สิบเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ The Emperor อันเนี้ย บอกให้เราได้รู้ว่าถ้าคุณ ไม่มีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะในที่ทำงานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไพ่เหรียญเนี่ย กับไพ่ The Emperor ก็เป็นตัวแทนของเจ้าของเจ้านาย คนรักคู่ครองของคุณ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของ เอ่อความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็ได้นะหรือว่าในเรื่องของครอบครัวก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวม ทีนี้ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูดี เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความคิดมีหน้าที่การงานที่ดีมีคนให้ความเคารพนับถือนะ แต่ทีนี้ การที่คุณได้เข้ามาอยู่ ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันคุณคือคนที่ ได้รู้และได้เห็นพฤติกรรมธาตุแท้ของเขาว่าเป็นคนยังไงนะ ในเหตุการณ์นี้ พลังงานของไพ่สามเหรียญเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าคุณอยู่ท่ามกลางของคนที่สร้างภาพไม่จริงใจ คาดหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้ นะแล้วก็ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ชอบใช้อำนาจควบคุมกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ ในเวลาเดียวกันเนี่ยตัวเองมีสิทธิพิเศษทำอะไรยังไงก็ได้นะแต่คนรักคู่ครองเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะหือไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานออกความคิดเห็นใดๆ นะ นั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่ราชินีพระจันทร์เออขอโทษเออใช่ไพ่ราชินีพระจันทร์แล้วก็ไพ่ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่เขาใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรกับ คนรักคู่ครอง แล้วดีไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ character ของไพ่ราชินีถือไม้เท้า ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่บางทีเขาใช้รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ย ในการมองหาเหยื่อหรือบางที เ, เพื่อไต่เต้าอะนะเพื่อให้เขา มีความเป็นอยู่ที่ดีนะ เพื่อยกระดับฐานะตัวเขาเอง แล้วก็ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์บางที เขาอาจจะไม่ให้ความร่วมมือนะเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่า คนรักคู่ครองคนที่อยู่ตรงนี้กับเขาแทนที่จะช่วยกันหาช่วยกันสร้างช่วยกันทำ ไม่แต่เขากลับมองหา shortcut นะมองหา ทางลัดอะ ที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นโดยการที่ ยัง อะไรอะเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วแต่ก็ยัง ให้ท่าคนอื่นนะยังมองหาสอดส่ายความสัมพันธ์นอกบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้ก็คือ ตัวแทนของเขาเลยโดยเฉพาะพอมันมีพลังงานของไพ่ The Lover ที่ปรากฏขึ้นมา คู่กับไพ่สิบเหรียญนะแล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของ เอ่อใครบางคนที่คุณจะต้อง ควบคุมความต้องการของคุณนะให้มันมีความพอดี เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดพูดมาในเรื่องของความพอดีเนี่ย บางคนอาจจะไม่ไม่รู้จักพอไงเพราะเขาก็มีจุดอ่อนนะ บาง อันนี้เป็นตัวแทนของใครบางคนนะที่ผู้จัดพูดถึงผู้จัดไม่ได้ว่าคุณนะ บางคนเนี่ยเขามีจุดอ่อนในเรื่องของ กิเลสตัณหานะบางคนก็ยังชอบที่จะแบบว่า คบหากับ ใครบางคนทั้งๆที่ตัวเองมีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว เป็นเหมือนทางเลือกเป็น sideline อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เลย ก็เหมือนกับไพ่ The Chariot เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักควบคุมความต้องการของคุณ คุณไม่เอ่ออะไรอะ ไม่แยกแยะอะผิดชอบชั่วดีกับสิ่งที่คุณทำในตอนเนี้ย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะมันมีโอกาสที่ใครบางคนจะ นอกใจกัน นะหรือว่าแอบคบใครบางคนในความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็คิดว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเพราะว่าเขารู้นะพฤติกรรมคนรักคู่ครองของเขาเขาพอมองออกเพราะตัวแทนของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ราชินีพระจันทร์ เขามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แต่พลังงานของไพ่หกไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า ในเหตุการณ์นี้นะเขาเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็รอดู เฝ้าดูพฤติกรรมของ คู่ครองของเขา ถึงแม้ว่า แนวทางแนวโน้มอะนะว่าคนรักคู่ครองของเขา อาจจะนอกใจเขาหรือว่าอาจจะไปแอบไปมีใครหรืออะไรอย่างเงี้ยดึงใครเข้ามา เอ่อเป็นคู่แข่งในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็รู้ว่า เขาไปเปลี่ยนคนคนนี้ไม่ได้เขาจึง ยืนคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไงดี นะ โดยเฉพาะถ้าคนรักคู่ครองของเขาเป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor ต่อให้คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่ นะแต่ว่าความคิดน่ะ ก็ยังเป็นเด็ก ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างที่ ภาพปรากฏขึ้นมานะเพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor คนคนนี้เหมือน อะไรอ่ะเหมือนมีปัญหาเหมือนมีปมด้อยในวัยเด็กอ่ะแล้วก็ เอ่อ กลายเป็นคนที่รักเผื่อเลือก หรือว่าบางที อาจจะควบคุมความต้องการของตัวเองไม่ได้ เป็นพวกประเภทเรียกร้องความสนใจอะไรแบบเนี้ย นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง นำเอา นำเอากลับไปทบทวนนะว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ พลังงานของไพ่ สองไม้เท้าเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนน่ะที่ถูกด้อยค่าเนี่ย เขาเริ่มมองคิด เขา เขาเริ่มมองแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ่อ เขาต้องการที่จะหาทางออกที่จะหาทางไป จากไอ้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ สองไม้เท้านะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ ที่บางทีเขาอาจจะแอบมีใครอยู่นะเขาแพลน ที่จะออกจากความสัมพันธ์ แต่ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าตอนเนี้ยต่างคนต่างอยู่เพราะคุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน หรือไม่เช่นนั้นใครบางคนอยู่ตรงนี้แค่ตัวแต่ใจเขาเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วแต่ก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้ ดูแลครอบครัวหรือว่า อยู่เพราะภาระสัญญาหน้าที่ความผูกพันอะไรบางอย่าง ที่เขาจะต้องทำ แต่ว่าพลังงานของไพ่หกไม้เท้าเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่า คุณทั้งคู่เนี่ย ก็ไม่ไว้ใจกันนะ แล้วก็อยู่กันไปแบบเนี้ยรอดูว่าใครจะ เป็นคนเอ่ยปากก่อน กับการที่จะจบ หรือว่าออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่หกไม้เท้าแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ราชินีพระจันทร์ในอีกด้านหนึ่งของใครบางคนเนี่ย ในในความหมายนะ บางทีเขาก็เลือกที่จะซ่อนความรู้สึก แล้วก็สร้างภาพทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคเหมือนกับปกติ เพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ หกถ้วย ไพ่หกถ้วยเนี่ย มันเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีนะ แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ยผู้จัดก็ต้องทายไป ว่า เอ่อใครบางคนจะต้องสร้างภาพ ซ่อนความรู้สึก กับการที่เขาต้องทนอยู่ตรงเนี้ยถ้าเขายังไม่มีทางเลือกยังไม่มีทางออกยังไม่มีทางไป แต่เขาก็มองหาแล้วแล้วเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าคนที่อยู่ตรงนี้กับเขาเนี่ย ไม่จริงใจนะพึ่งพาอาศัยไม่ได้เอาเวลาเอาพลังงานทั้งหมดเนี่ย ไปให้กับคนนอกบ้านนะไปใช้กับเรื่องไร้สาระอะไรแบบเนี้ยแทนที่จะมาช่วยกันสร้างช่วยกันหา แล้วก็ พลังงานของไพ่สิบเหรียญเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าตอนนี้คุณอยู่กันเพราะหน้าที่เพราะผลประโยชน์เพราะสิ่งที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเลย แต่ทีนี้ไพ่ก็อยากจะ เอ่อเตือนสติคุณนั่นแหละนะถึงแม้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียม นะถูกปฏิบัติ อย่างไม่เป็นธรรมนะหรือว่าคุณอาจจะเจอการกระทำที่ร้ายๆจากคนรักคู่ครองของคุณ ที่บางทีด้อยค่าคุณมองไม่เห็นคุณค่าคุณนะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องอดทน ดูพฤติกรรมของกันและกันไปก่อน นะแล้วก็รอจนกว่าที่คุณจะมั่นใจอ่ะ ที่คุณจะ ได้ออกจากตรงจุดนี้ นะเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะ ดูเหมือนว่าการที่คุณทนอยู่ตรงนี้คุณอาจจะรออะไรบางอย่าง รอโอกาสที่ดีๆที่จะเข้ามาก็ได้นั่นก็คือ พลังงานของไพ่สองไม้เท้าแล้วก็คุณกำลังคิดทบทวนอะว่า คุณควรที่จะกลับ ไปหาครอบครัว คุณดีไหมนะการจบการออกจากความสัมพันธ์ตรงเนี้ยบางทีคุณก็ไม่อยากให้ไอ้เรื่องราวอันเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณไม่อยากจะเป็นฝ่ายที่จะเอ่ยปากก่อนทั้งๆที่คุณรู้อะว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ความเอ่อคุณหมดรักหมดศรัทธาในกันและกันแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เฝ้าดูกันอยู่ว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะออกมาในรูปแบบไหนนะ อันนี้ก็ อยากให้คุณน่ะได้มองเห็น เอ่อความคิดเจตนาของตัวคุณเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ มีค่าสำหรับคุณน่ะคุณก็ควรที่จะ หันกลับมาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติกันเพราะว่าใครบางคนน่ะ มองหาทางออกทางไปแล้วนะ แล้วส่วนในเรื่องการงานก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางทีคุณอาจจะมี ปัญหามีเรื่องหนักใจในที่ทำงานก็ได้ที่คุณอาจจะเจอสถานการณ์ บังคับสถานการณ์ที่เป็นการกดดันจากเพื่อนร่วมงานเจ้าของเจ้านายเพราะมันเป็นตัวแทนของไพ่ เอ่อ The Emperor แล้วก็ไพ่ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าเนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากับเจ้านาย เพราะใครบางคนเนี่ย อาจจะเป็นทีมเวิร์กของคุณนะคนที่คุณเกี่ยวข้องในเรื่องสายงานคนที่คุณจะต้องเจอกัน ทุกวันเนี่ย ที่จะต้องทำงานร่วมกันแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอาเปรียบและค่อนข้างที่จะใช้อำนาจกับคุณ แล้วใช้ความได้เปรียบของเขาเนี่ย ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะถ้ามันมีเรื่องเงินทองมีผลประโยชน์เข้ามาอันเนี้ยมันจะมีการเล่นพรรคเล่นพวก แบ่งพรรคแบ่งพวก บางทีคุณอาจจะถูกแบ่งแยกนะจนทำให้คุณ คิดที่จะจบออกจากตรงจุดตรงจุดนี้นะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Lover หมายถึงทางเลือกหรือว่าการจบการออกจากความสัมพันธ์สิ่งที่ คุณได้เดินมาถึงทางแยกอะนะ ที่คุณพยายามประคับประคอง นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Chariot ด้วย ผู้จัดมองเห็นนะคุณพยายามนึกถึง ความมั่นคงความสุขของคนส่วนรวมคุณก็เลยเลือกที่จะอดทนเลือกที่จะเสียสละอยู่ตรงจุดนี้นะนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วไพ่ก็เตือนด้วยว่าคุณจะต้องระวังเลยเพราะว่าคนที่ทำตัวแอบทำตัวเป็นคู่แข่งของคุณเนี่ย ระวังเขาจะใส่ร้ายคุณกับเจ้านายเพื่อให้ได้ ตำแหน่งที่เขาต้องการหรือบางที อาจจะ เอ่อ discredit คุณอะทำให้คุณเสียภาพพจน์อะไรบางอย่าง เพราะคนคนนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่อัศวินเอ่อไพ่ราชินีถือไม้เท้า คนคนนี้ กล้าทำทุกอย่างที่จะ กำจัดใครบางคน ให้ออกไป จากเส้นทางของเขาอะนะใครก็แล้วแต่ที่เขาดูแล้วว่าคนคนนี้จะมาเป็นคู่แข่งของเขา จะมา แย่งผลประโยชน์ไปจากเขาเขากล้าทำในสิ่งที่ ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังป้องกันเลยในช่วงเวลานี้คุณไว้ใจใครไม่ได้เพราะว่า มันมีพลังงานของไพ่ ราชินีพระจันทร์ปรากฏขึ้นไพ่หกไม้เท้าที่ปรากฏขึ้นมา อันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยไว้ใจไม่ได้แต่คุณก็ยังต้องเลือกที่จะสร้างภาพ เลือกที่จะซ่อนความรู้สึกเลือกที่จะไม่พูดถึง นิสัยแย่ๆของอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณถูกเขากระทำนะคุณเลือกที่จะใช้ความเงียบรับมือกับปัญหาเพราะอะไรคุณรู้ว่าว่าคุณ ยังไงคุณก็ไม่มีทางชนะกับคนแบบนี้นะเพราะว่าใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ทนไม่ได้แล้วก็ต้องออกไปนะคนแล้วคนเล่าในที่ทำงานแห่งนี้ในสังคมเนี้ย ที่อยู่กับคนประเภท เอ่อเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะ ไม่ได้รับความจริงใจเพราะว่าอะไรไอ้เงินเนี่ยมันทำให้ใครบางคนเนี่ยเห็นแก่ตัวกล้าที่จะเหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้สูงขึ้นนะ แล้วก็พลังงานของไพ่สองไม้เท้า เอ่อไพ่อยากจะบอกให้คุณอะในช่วงเวลานี้ให้เตรียมหาทางออก หาทางไปเอาไว้ หรือว่าหาแผนสองรอเอาไว้ หางาน ที่เป็นเอ่อเสริมนะรอเอาไว้ หรือไม่งั้นต้องออกไปเรียนรู้หาวิชาชีพอะไรเพิ่มเติม นั่นก็คือพลังงานของไพ่สามเหรียญด้วย แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า เพื่ออะไรเพื่อให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสได้มีทางเลือกมากขึ้น คุณจะได้ไม่ถูกใครบางคนปฏิบัติกับคุณเหมือนคนจนตอก นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเลย ในเดือนเอ่อกุมภาพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็น คำทำนาย ในด้านลบนะ แต่ขอให้คุณมองสิ่งนี้ไปในด้านบวก เพราะว่าอะไร ไพ่อะต้องการ เปิดหูเปิดตาให้คุณนะ ได้ตื่นรู้ว่าคุณเนี่ยอยู่ท่ามกลางของคนประเภทไหนนะ คุณจะได้ ตั้งตัวได้ทันนะ คุณจะได้รู้ว่าความรักความดีความอดทนของคุณอ่ะ มันใช้ไม่ได้ในเหตุการณ์นี้ นะ มีสิ่งเดียวเลยที่คุณจะต้องทำก็คือ ทำยังไงให้ตัวเองอยู่รอดนะ แล้วอยู่ยังไงให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และในเหตุการณ์นี้ คุณไม่จำเป็นต้องทุ่มเทใจให้ใคร ใครดีกับคุณ คุณก็ดีกับเขานะ ถ้าใครร้ายกับคุณ คุณก็ได้แต่รู้ว่าโอเค คนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีรับมือนะ นั่นก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ